สวัสดีวันปีใหม่ค่ะทุกคน เราจะมาคุยเรื่องที่เราเปลี่ยนจากการทำคลิป short มาเป็นคลิปยาว คลิป short อาจจะมีบ้างแต่คลิปยาวอาจจะมีมากกว่า หรือเปล่า ตอนนี้คลิปยาวยังมีน้อยกว่าคลิป short อยู่เลย ก็เราจะลองทำคลิปยาวดู ถ้าทุกคนชอบก็คอมเมนต์บอกได้เนาะ เอาคำสุภาพไม่เอาคำหยาบ คือเอาคำหยาบแล้วเสียใจจังเลยเนาะ ก็เราอยากจะพูดเลยนะว่า เราอัดไปหลาย take มาก ถึงคลิปสั้นๆอย่างนี้เลยอัดไปหลาย take จริงๆแบบอัดแล้วอัดอีกอัดแล้วอัดอีกอัดจนตอนนี้น้ำน้ำที่เราพกมาไว้ว่า กินแป๊บเดียวอาจจะอัดเสร็จละ ตอนนี้น้ำก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน คนก็ใกล้จะช็อกตายแล้ว หนาวมากค่ะ หนาวจริงๆ <laughs> ก็ตอนนี้ก็คงจะมีคนนั่งเขาดาวอยู่ อาจจะมีคนนอนเล่น ก็นั่นแหละ ก็ทุกคนน่าจะปิดเทอมอยู่หรือว่าอาจจะอยู่ในวัยทำงาน ใครไม่ได้หยุดก็ ปีหน้าก็ขอให้ได้หยุดหรือขอให้ได้โบนัสเนาะ ใครที่ใกล้สอบหรือจะย้ายไปโรงเรียนใหม่ ก็ขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะคะ ขอให้ทำได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนาะ คือใครที่อยู่ในช่องนี้แบบขอให้เป็นเด็กดี ไม่ขัดใจในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่อยากทำเนาะ ตัวเองอยากทำอะไรตัวเองรู้ แต่เขาอยากทำอะไร คุณไปยืนขัดเขาอย่างแบบทำในสิ่งนั้นไม่ได้ ถ้าเธอทำในสิ่งนั้น ฉันจะโกรธนะ ไอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเป็นวันที่ดีเนาะแค่นั้นพอ ก็เราจะพูดกันแบบนี้ไม่กี่ครั้งหรอก ก็นานๆทีได้เจอ ก็แบบ เราก็คงจะไม่ได้คุยกันอย่างนี้บ่อยๆ แต่ก็ขอพูดเลยนะว่า Happy New Year เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอเคมา ก็คลิปที่เราจะลง อาจจะลงช้าหรือไปอยู่วันที่หนึ่งเลย แต่ก็อาจจะเลยหรือไม่เลย นั่นแหละ ก็ใครมาดูย้อนหลังก็ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ทุกคนว่าฮะ มันละผ่านมาหลายวันแล้ว ก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะก็พอแล้วเนาะ ก็เรามาทำในคลิปสิ้นปีนี้เนาะ ปีหน้าก็อาจจะบ่นแต่อาจจะเป็นสองชั่วโมงหรือ
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน
อาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมง คลิปยาวเขาไว้ให้ทำแบบยาวๆปีหนึ่งไหม
ลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
เออ ลากยาว ดูไม่ถึงปีหนึ่งเลยอะ ดูไม่จบเอาไหม เออ น่าสนใจสังเกต
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน
โอเคทุกคนก็
เจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด
Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ทุกคนคิดว่า
กัน นะ
ถ้าเราเปลี่ยนอีกแนวจริงๆ
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพบ
ก็เปลี่ยนแนวจริงๆอยู่แล้วปะเนาะ
เจอผู้คนนับหมื่นพัน
เราพูดอะไรกันเนี่ย ไม่เข้าใจเลย
วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะถ้ามีเสียงสอดแทรกก็ขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ